จ่ายค่าเช่าซื้อครบแล้ว แต่จะไปปิดสมุดทะเบียนรถดันโดนผู้ให้เช่าซื้อบอกว่ามีค่าปรับมีค่าติดตามค่าทวงถามอยู่ยังปิดทะเบียนแล้วโอนกรรมสิทธิ์ในรถยนต์ให้ไม่ได้ แบบนี้ทำยังไงดี วันนี้ครูฉัตรนักกฎหมายใจดีมีคำตอบจัดให้นะคะ ก่อนอื่นเมื่อสิทธิ์ของคนเช่าซื้อกรรมสิทธิ์ในรถยนต์ต้องตกเป็นของผู้เช่าซื้อทันทีนะคะ เมื่อจ่ายค่างวดและค่าต่างๆในสัญญาจบครบแล้วทันทีนะคะ ผู้ให้เช่าซื้อเขามีหน้าที่ภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่ได้รับเอกสารครบถ้วนค่ะ ในการโอนกรรมสิทธิ์นะคะดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับสมุดทะเบียนให้โอนชื่อมาเป็นของผู้เช่าซื้อหรือเพื่อนๆนั่นเองนะคะ แต่ประเด็นที่เป็นปัญหาคือจ่ายแค่ค่างวดครบแต่ยังมีค่าติดตามทวงถามแบบนี้ทำยังไงดี ก่อนอื่นให้มาตั้งหลักก่อนนะคะ เราค้างอยู่จริงไหมก่อนที่จะไปคุยหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ว่าเราจ่ายครบจริง ๆ หรือเปล่าเพราะถ้าจ่ายครบแล้วก็เป็นหน้าที่ตามกฎหมายที่ครูฉัตรบอก แต่ถ้าบังเอิญว่าเฮ้ยมีบางงวดนั่นจ่ายช้า แบบนี้ให้ใช้วิธีเจรจานะคะ กลับไปดูในสัญญาก่อนว่าเขามีสิทธิ์เรียกค่าปรับค่าทวงถามไหม อย่างที่สองค่ะ เรียกได้เท่าไหร่ เพราะถ้าจำนวนที่เขาเรียกมาบอกว่าเฮ้ยจะปิดสมุดทะเบียนเล่มได้เนี่ยต้องจ่ายอีก สองหมื่น กลับไปเช็คว่าต้องจ่าย สองหมื่น หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มีเขียนในสัญญาแปลว่าไม่ต้องจ่าย ส่วนข้อสามไปเช็คแล้วถ้าปรากฏว่าเฮ้ยมีเขียนในสัญญาจริงๆ พวกนี้ต่อรองได้หมดนะคะ กับคนเช่าซื้อว่าจะลดให้ได้เท่าไหร่ ส่วนถ้าคิดว่าจำนวนที่เขากำหนดในสัญญา ข้อสี่เขียนในสัญญาจริงๆแต่มันสูงเกินไปอ่ะคือเราพูดง่ายๆเราผิดจริงๆเราไม่ได้จ่ายจริงๆจะเจรจาต่อรองยังไงครูฉัตรมีวิธีให้นะคะ มีวิธีให้โดยที่ไม่ต้องไปขึ้นศาลถึงแม้ว่าตามกฎหมายกำหนดบอกว่าต้องไปฟ้องผู้ให้เช่าซื้อมีทางลัดอยู่ค่ะ ที่สามารถมีคนกลางเข้ามาช่วยเจรจาให้ค่าติดตามทวงถามอะไรต่างๆเขาเรียกมาที่มันสูงเกินไปเนี่ยลดลงมาได้ค่ะครูฉัตรจะเฉลยให้ใน Facebook กลุ่มปิดจากราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอาไปเลยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งข้อความเข้ามาหาครูฉัตรได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย